สบายดีท่านผู้ชมมืม้อน,นี้เ้าจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมภูหัวโลดเนาะตั้งอยู่ที่เมืองอนุวงศ์แขวงไส่สมบูรณ์หรือคนลาเฮาติดปากเอิ้อนแน่นึงว่านิวซีแลนด์เมืองลาวเป็นอะไรที่สวยจริงงามประได,ด้เฮาปริทิดตามโซมนนํำกันเลย

เทศลาลาวนาวมีน้ำใจความฮองดองโงนูนโ่นเกิดขึ้นมาได้หลายร้อยปีแต่เส้นปูเส้นยาพึ้นมาแหละซึ่งว่าเกิดจากาทางธรณีวิทยาที่เกิดมาร้อหลายร้อยปีแล้วจึงเห็นให้เกิดเป็นภูมิวโลนถึงปัจจุบันนี้ ตื่นขึ้นมายามเศร้าเพื่อหักแสงอันลุ่สนส่งยูท์ที่สวยงามบ่เหมือนที่ใดในโลกภูมิล้นยังเป็นสถาน,นีที่หนึ่งที่เป็นแรียนมากข,ของแขวงใสสมบูรณ์นอกจากภูเบี้ยแล้วเนาะก็ะยังมีภูมวล้นนี้ที่เป็นเรียนมากเป็นสถานที่เช็คอินของนักท่องเทียย่ยวหลายๆคนที่เข้ามา ทอ่องเที่ยวสมแข่งใสสมบูรณ์ The beautiful